สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สวยๆมาให้ชมนะคะ วันนี้ พบกับผ้าหลายแบบนะคะ3ตะโกนะคะมีทั้งลายโบราณนะคะทอสอนไหมคั่วผางกระรอกนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าสวยๆก่อนใครนะคะชมผ้าไหมผืนแรกค่ะ ผ้าสามตะโกนะคะเป็นผ้าทอสอดไหมคั่วผางกระรอกและก็ลายโบราณนะคะเป็นผ้าลายโบราณแบบนี้ค่ะ ผืนนี้น้องสาวทอเองนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ ท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ผ้าไหมสามตะกอลายโบราณนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,000 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีมีของแถมด้วยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายคุยกันได้นะคะ ผืนนี้น้องสาวโทรเองค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะเป็นลายตะขอโบราณค่ะเป็นการทอเป็นไหมคั่วผางกระรอกค่ะ เป็นผ้า ลายตะขอนะคะคือมัดหมี่ ผสมกันกับทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะแบบนี้ผืนนี้นะคะ ญาติโทนะคะ แบบนี้ค่ะ แถวบ้านเรามี คนทอผ้าไหมเยอะค่ะ ญาติพี่น้องลูกพี่ลูกน้องนะคะน้องสาวค่ะ เนี่ยค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ ลายตะขอโบราณค่ะท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,000 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ นี่ค่ะ เป็นท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นสามตะกอลายเชิงทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ลายเชิงแบบนี้นะคะ เชิงล่างแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าลายเชิงทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผืนนี้เชิงจะมีสีดำแซมแบบนี้บ้างนะคะ ตอนย้อมค่ะ สี เข้านะคะ อันนี้เรียนไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าเก่าเก็บนะคะ มีความจำเป็นต้องเอาออกมา จำหน่ายนะคะ อันนี้น้องสาวเก็บไว้ค่ะ ด้วยความที่เป็นไหมบ้านค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ช่วงนี้ทุกคนต้องการใช้เงินนะคะ ก็ จะนำออกมาค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะ เป็นผ้าสามตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกแบบนี้ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ เชิงล่างแบบนี้นะคะ สามตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,100 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี วันนี้ลดราคานะคะ ผ้าทอสอดไหมคั่วผางกระรอกค่ะ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าสามตะโกมีหน้านางนะคะ รายละเอียดยิบเลยค่ะ สามตะกอมีหน้านาง วันนี้มาราคาเบาๆนะคะผ้าเชิงล่างเชิงเดียว หน้านางแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,200 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผ้าไหมสวยๆนะคะ วันนี้ราคาอยากขายค่ะ อยากได้ตังค์ นะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอเชิงบนล่างนะคะมีหน้านางค่ะ ถ้ามีหน้านางแบบนี้นะคะ เชิงบนล่างค่ะลายสวยมากค่ะ ผืนนี้ลายสวยนะคะ หน้านางค่ะ เชิงบนนะคะ เชิงล่างค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะราคาเบาๆค่ะผืนละ 2,600 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี นะคะ ผืนนี้มีหน้านางค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอเครือสมอสมปักปูมชายครุยนะคะ สีธรรมชาติทอด้วยไหมบ้านออปชั่นเยอะมากผืนนี้ ผ้าเครือสมอนะคะ สีธรรมชาติทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้สวยนะคะโฮลทอด้วยไหมบ้านค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบไหมบ้านนะคะ ผ้าสีธรรมชาติรับผืนนี้ไม่ผิดหวังค่ะ ผืนนี้สวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,900 บาทค่ะ ผืนละ 2,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ลืมบอก3ตะกอเหยียบเหาะด้วยนะคะ ผืนนี้ เป็นผ้า3ตะกอเหยียบเหาะนะคะ เครือสมอสมปักปูม ชายคลุยสีธรรมชาติทอด้วยไหมบ้านนะคะ ออปชั่นเยอะมากๆนะคะ ผืนนี้ ราคาเบาๆนะคะ 2,900 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ